ครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาสาธิตการอัพรูปขึ้น Google Drive แล้วก็แชร์ แล้วก็ก๊อปลิงก์ไปวางในระบบรายงานโคกหนองนา ก่อนอื่นเนี่ยเราตอนนี้เราอยู่ที่ ไลน์ นะฮะ ไลน์ กลุ่ม แล้ว ขั้นแรกเราไปเปิด ฐานข้อมูลก่อน นะครับ เปิดขึ้นมานะฮะ ตอนนี้ผมจะทดสอบ ทำ ที่หนึ่งแปลงเนาะ เอาเป็น เรามาเลือกที่ แปลงของอำเภออำเภอเมืองนะครับเอาคนแรกเลยนะครับเป็นตัวทดสอบนะอันนี้ไม่ใช่จริง ทำไมผมผมต้องเปิดอันนี้ขึ้นมาก่อนเพื่อ ที่จะให้เราเห็นว่าเวลาที่เราไปสร้างโฟลเดอร์เนี่ยเราควรจะเอาลำดับนะครับ ลำดับตรงเนี้ย นะ ลำดับ ของแปลงเนี่ยนะครับ <coughs> มาเป็น นำหน้าชื่อของเจ้าของแปลงยกตัวอย่างนะฮะอันนี้เราเห็นแล้ว ลำดับเก้าห้าเจ็ดนายสาคร ที่เราไปที่ อีกลิงก์หนึ่งก็คือ ลิงก์ที่เราสร้าง ไดรฟ์ไว้แล้วนะครับเพื่อเพื่อที่จะอัพภาพนี้โดยเฉพาะนะไปที่ตรงนี้นะครับ เราคลิกขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บเราก็ไป เลือกที่โฟลเดอร์ของอำเภอเมืองนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป ในตรงที่ว่างๆตรงนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่สองวิธีอันที่หนึ่งก็คือไปกดที่ เครื่องหมายบวกตรงว่าใหม่ตรงนี้ครับแล้วก็เลือกว่าโฟลเดอร์ใหม่ หรือบางท่านสะดวกที่จะคลิกขวาตรงที่ว่างๆแล้วก็ คลิกคำว่าโฟลเดอร์ใหม่ เมื่อกี้เราไปดูนะครับเมื่อกี้ที่เราเลือกของอำเภอเมืองไว้ ลำดับที่เก้าห้าเจ็ดนายสาคร เราก็มาที่ตรงนี้เราก็ใส่เก้าห้าเจ็ด นะครับ แล้วขีดล่างหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนภาษาไทยนายสาครแค่นี้นะครับแล้วก็สร้าง นะทีนี้พอพอได้ พอได้โฟลเดอร์ของนายสาครและลำดับนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยการที่เราใส่ลำดับเลขนะครับเพื่อที่จะไม่ไม่ทำให้เวลาที่เรา เอาภาพ เอาลิงก์ของภาพเนี่ยไปลงที่ที่ใดเนี่ยจะได้ไม่งงนะครับ ที่พอถึงมาตรงนี้นะครับเราก็ดับเบิลคลิกตรงนี้เข้าไปนะ ที่ว่างๆของโฟลเดอร์ของเก้าห้าเจ็ดนายสาครเนี่ย เราก็ใช้วิธีการ สองอย่างก็คืออันที่หนึ่งถ้าคุณมีภาพอยู่แล้ว ยกตัวอย่างวิธีนี้นะครับ ส่วนเรามีภาพอยู่แล้วนะครับมีภาพอยู่แล้วเราก็ลากแล้วเอามาวางได้เลย หรือว่าเราใช้วิธีคลิกขวาตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกอัปโหลดไฟล์หรือเหมือนเดิมตรงปุ่มคำว่าใหม่ตรงนี้เราก็เลือก อัปโหลดไฟล์นะครับได้เหมือนกันนะตอนนี้ผมขอเลือกเป็น อัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกภาพอ่าสมมติว่าผม เอาภาพมาสาธิตเนาะไม่ใช่ภาพที่ผมแปลงเราก็เลือก อ่าถ้าว่ามีทั้งหมดห้าภาพอ่าเราก็เลือก ปุ๊บ แล้วก็กด Open นะครับ ทางด้านมุมล่างขวาเนี่ยครับมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์การอัปโหลดนะครับมาเมื่อเขาอัปโหลดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับครบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่คือภาพที่เราลงไปถ่ายในแปลงมาแล้ว เราก็กลับไปที่โฟลเดอร์ข้างบนนะครับ เลื่อนไปข้างบนตรงนี้เราก็จะเห็น ปุ่มสามเหลี่ยมตรงเก้าห้าเจ็ดนายสาครตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราก็มาเลือกคำว่าแชร์ แล้วมาเลือกคำว่าคัดลอกลิงก์ครับ ปุ๊บเนี่ยเมื่อเราคัดลอกลิงก์ตอนนี้ ลิงก์มันไปอยู่ที่ แดชบอร์ดแล้วนะฮะไป ไปอยู่ที่โน้ตแล้วเราก็กลับไปที่ ตรงชื่อของนายสาครแล้วเราก็เลื่อนไปขวาสุด นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ขวาตรงนี้แล้วก็ วางนะครับ นะฮะ ก็จะเห็นว่า ลิงก์ มันมันมาแสดงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เวลาที่ กรมหรือจังหวัดเข้ามาตรวจดูหรือ อำเภอเนี่ยเข้ามาตรวจดูเราก็มาดูตรงนี้คลิกไปปุ๊บเห็นไหมครับมันจะขึ้นเก้าห้าเจ็ดนายสาครแล้วก็คลิกตรงสีฟ้าเนี่ยครับ มันก็จะมารูป ที่เราแชร์ไปแล้ว ซึ่งการแชร์เนี่ยปกติเนี่ย มันจะต้องไปกำหนดว่าทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงแต่ด้วยเนื่องจากว่า ไอตัวที่เป็นตัวโฟลเดอร์หลักที่คลุมอยู่ก็คืออชื่อว่าภาพสถานะโคกหนองนา ของ จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ มันได้รับการแชร์สิทธิ์การเข้าถึงไว้แล้วนะพอเรามาแชร์ ตัวที่เป็นลูกมันข้างหลังเนี่ยมันก็จะทำให้ สิทธิ์การเข้าถึงเนี่ยพ่วงมาด้วยนะครับ นี่ก็เป็น คร่าวๆนะที่เราจะ ลงเอาไปทำไปใช้ประโยชน์นะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เหมือนกันนะในกรณีตรงอย่างตรงอย่างตรงนี้นะผมเห็นหลายอำเภอ ใส่ภาพในกรณีตรงที่ พื้นที่ประสบปัญหาแล้วให้แนบภาพนะครับ ตรงนี้เราสามารถแนบลิงก์ได้ นะ ที่เราประสบปัญหานะครับแล้วก็มีให้แนบลิงก์แนบรูปภาพประกอบสภาพปัญหา ผมไม่อยากให้เอาภาพมาแนบตรงนี้นะครับอยากจะให้เอาลิงก์มาแนบดีกว่านะครับยกกรณีตัวอย่างเช่นใน ในไดเมื่อกี้ที่เราอัพภาพขึ้นไปทั้งหมดแล้วเนี่ย เราจะเอาภาพที่เป็นปัญหามาใส่ตรงนี้เฉพาะรูปได้ยังไงนะเราก็ไปที่ รูปภาพเหล่านี้นะครับสมมติว่ารูปภาพที่หนึ่งเนี่ยนะครับรูปภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็นภาพที่เป็นตัวปัญหาเราก็คลิกสาม จุดนะครับที่มุมขวาของรูปตรงนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมไปเลือกที่แชร์แล้วก็เลือกคัดลอกลิงก์แล้วเราก็กลับไปที่ จุดที่เราจะวางเมื่อกี้เราก็มา คลิกขวาแล้วก็เลือกวางนะครับไอ้ตรงนี้เขาก็จะมาเฉพาะรูปนั้น นะ ส่วนข้างหลังสุดเนี่ยเอามาทั้งโฟลเดอร์ แต่ เฉพาะตัวที่เป็นภาพที่เป็นปัญหาเนี่ย มาเฉพาะภาพ ที่ ที่เรา ระบุเฉพาะเจาะจงนะ นี่นี่คือวิธีการ อัพภาพขึ้น Google Drive แล้วก็ คัดลอกลิงก์ไปวางใน Google Sheet แบบรายงานการตรวจ สอบสถานะศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลของเรานะครับ จบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ